แฟนหนูบล็อกไลน์แล้วหนีไปแล้วค่ะทำไงดีคะอ่ะ ครูคมจะอธิบายงี้ คนคนหนึ่งบล็อกไลน์มันต้องการแสดงออกว่ามันไม่พอใจคุณอย่างยิ่ง มันต้องการแสดงออกว่าเนี่ยฉันต้องการตัดแกให้ขาดใดๆก็ตามแต่ แต่การที่คนคนหนึ่งจะกลับมา นั่นเกิดจากการที่คุณต้อง ตั้งค่าสมองของอีกฝ่าย โลกใบนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวร พี่น้องบางครอบครัว3 ปีที่แล้วทะเลาะกันเกือบตาย มาปีนี้ รักกันมากก็ได้ โลกใบนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ความคิดของมนุษย์แปรผันไปได้เสมอ หากมีอะไรก็ตามแต่มากระตุ้นครับ แสดงว่าไอ้ไม้เด็ดสำคัญเนี่ยที่คุณจะเปลี่ยนเกมนี้คือการกระตุ้นบางอย่าง กุญแจมันคือการกระตุ้นไม่ใช่การรอนะครับ คุณจำไว้นะครับหนึ่งคนที่บล็อกคุณมักจะมีบัญชีโซเชียลมีเดียอีกอันหนึ่งเพื่อมาส่องคุณอยู่ดี ในขณะเดียวกันเราโดนบล็อกเราก็มักจะไปสร้างบัญชีโซเชียลมีเดียอีกอันหนึ่งเพื่อไปดูอีกฝ่ายอยู่ดีครับ นี่มันคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เพราะการบล็อกก็คือการโกหกอย่างหนึ่ง ซึ่งจริงๆไม่ได้บล็อกนะ จริงๆยังแอบดูคุณ เพียงแต่ว่าแสดงออกว่าเนี่ย ต้องการกระแทกให้คุณเสียใจ หรือให้ส่งต่อความรู้สึกอะไรบางอย่างแย่ๆให้แก่คุณ ให้คุณกลัวหรือใดๆก็ตามแต่ สองเมื่อคุณรู้แล้วว่ามันยังแอบดูคุณ พออีกฝ่ายมาแอบดูคุณเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าคุณ ทำอะไรให้อีกฝ่ายอยากปลด หนึ่งเปลี่ยนบุคลิกภาพของคุณลุคใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนสีผม เปลี่ยนลักษณะการแต่งตัว ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพใหม่ทั้งหมด ขอให้จำไว้ว่าคนเราเวลาเกิดความรักรักมาจากสมอง reptilian brain คนเราเนี่ยอยากได้ใครกลับมาเพราะคิดว่าคนคนนั้นคือรางวัลชีวิต คนมันไม่กลับมาหาคุณแน่นอน ถ้ามันคิดว่าคุณไม่ใช่รางวัลชีวิต คนมันคลั่งไคล้อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นรางวัลชีวิต คุณอยากโชคดีไหมอยากโชคดีครับ เพราะอะไรครับ เราคิดว่าการโชคดีคือรางวัลชีวิต ไอ้ต่อมความอยากได้ของมนุษย์ทั้งหมด เพราะมันคิดว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันอยากได้ ต้องเป็นรางวัลชีวิตเท่านั้นครับ หมายความว่าครับถ้ามันมาเห็นคุณแล้วคุณยังอยู่บุคลิกภาพแบบเดิมๆยังแผลยังแชร์เพลงเศร้าๆจะเป็นจะตายนะ อยู่ไม่ได้จะขาดความสุขอะไรก็ตามแต่ถ้าไม่ได้มันกลับมา มันจะเห็นว่าคุณน่ะน่าสมเพชไม่ใช่มันเห็นว่าคุณมีค่า เพราะไอ้ nucleus accumbens ตัวนี้ครับ มันจะอยากได้ก็ต่อเมื่อคุณคือรางวัลชีวิต แล้วถ้าวันนี้คุณเล่นให้ดีนะครับเซตภาพลักษณ์ให้ดีโชว์บุคลิกภาพของตัวเองให้ดีนะ มันจะยิ่งอยากปลดบล็อก และมันจะยิ่งอยากทักมาหาคุณเนี่ยอยากผมต้องการเสื้อผ้านะที่อยู่บ้านคุณ คนเหล่านี้มันจะเริ่มขยับเข้ามา แต่ key อย่างเดียวคือทำให้สมองของอีกฝ่ายมองเห็นว่าคุณคือรางวัลชีวิตที่ไม่อยากถูกสูญเสียไป ซึ่งไอการที่เราจะเป็นรางวัลชีวิตเนี่ยจริงๆมันมี process นะครับต้องวิเคราะห์บุคลิกของอีกฝ่ายก่อนว่าเฮ้ยสมองของอีกฝ่ายนี่มันคิดไงหนึ่งเป็นพวกที่กินเร็วๆเดินเร็วๆไหมพวกเนี้ยเป็นพวกชอบลุย มันอยากได้รางวัลชีวิตอีกแบบนึงมันอยากเห็นภาพ บุคลิกภาพของแฟนในการโพสต์โชว์ในโซเชียลมีเดียอีกแบบหนึ่ง พวกที่ปะแป้งประทินผิวเซ็ตผมนะครับเอ้ยหวีผมเนี่ยทั้งวันนะครับมาร์กหน้าทาครีมอะไรต่างๆพวกนี้ครับ พวกนี้เป็นพวกต้องการการยอมรับถ้ามันเห็นภาพคุณในโซเชียลมีเดียที่เอ้ยตรงกับปมของมันมันจะยิ่งอยากได้คุณกลับมา อีกประเภทครับพวกที่ขี้เกรงใจคนอื่นใครขอให้ช่วยอะไรก็ตามแต่มันจะช่วยเขาหมดเลยครับอีกประเภทหนึ่งครับพวกที่ละเอียดละออทำอะไรก็ตามแต่ปัดกวาดเช็ดถูนะครับทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างพวกนี้มันเห็นภาพคุณอีกลักษณะหนึ่งมันจะยิ่งอยากได้คุณมากขึ้น คือเรื่องนี้จริงๆพูดวันนี้ก็ไม่จบนะเพราะครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าวิธีการดึงแฟนเก่ากลับมาพวกที่บล็อกหนีไปแล้วไม่ได้ติดต่อมาเป็นเดือน2เดือน3เดือน4เดือนนะครับพวกที่มันบอกว่าผมจะไม่กลับมาแล้วอย่างพวกนี้ครับความคิดคนมันเปลี่ยนได้หมดอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่ดูแลความมั่นใจของตัวเอง แฟนเก่าจะยิ่งไม่กลับมาจริงๆครูคมมี12วิธีในการดูแลความมั่นใจของคุณเองนะแล้วแฟนเก่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันสูญเสียคนนี้ไปไม่ได้ว่ะทำไมเขาไม่เหมือนเดิมอ่ะเฮ้ยทำไมเขาดูมีความมั่นใจมากขึ้นเฮ้ยทำไมเขาดูดีมากขึ้นเฮ้ยทำไมเขาดูน่าสนใจมากขึ้นเฮ้ยทำไมเขาดูน่าค้นหามากขึ้นครูคมมี12วิธีครับ ใครอยากได้ให้พิมพ์รหัสครูคมตามด้วยหมายเลข3ครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งให้นะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590 ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือ เขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่ 3 หัวปักหัวปั๊มมือที่ 3 ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่ 3 ครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ Line @love_ ตอง9นะครับ หรือแอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ